ทักทายสบายดีพี่น้อง เอฟ ซี จากฝั่งไทยและฝั่งลาวเด้อพี่น้อง
สบายดี ว้าว
วันนี้ก็เข้ามาพบกับช่องบ่าวโตเช่นเคยพี่น้อง
ทุกอ่ะแน่
วันนี้ช่างเด่นหรือว่าพี่ชายเพิ่นสิมาเข้าครัวเนาะพี่น้องเนาะ
กินง่ายๆแล้วทำฝนกระตกเลย
ก็ เป็ดน้อยพี่น้องเอ้ย
ฝนกระตกไปทีเอ้ย
ทำอาหารแลงกินเด้อพี่น้องเด้อ
รถเจ็บน้อย
เป็ดน้อยตัวหนึ่งพี่น้อง เฮ็ดหยังเมนูหยังช่างเด่น
ทำไมต้มนะ
ต้มบ่
ต้ม
อ้ายเป็นว่าสิต้มเด้อพี่น้อง
ต้มแน่
อืมเป็ดพี่น้องเอ้ย เป็ดตัวน้อยๆแหละพอได้กินมันนั่นพี่น้องเอ้ย บ่สบายเนาะ อืมเป็ดพี่น้อง สิต้มอย่างเดียวบ่ บ่ได้บ่ได้ปิ้งบ่
โม่นะเป็นว่าให้ต้ม
มีแต่ต้มโอ
ทางรีบ้ว่าให้ต้มนะ ทางรีบมา
สั่งลี่ว่าให้ต้ม
ทางรีบมาได้มั้ย้
โอ สั่งลี่เพิ่นเอามาเด้อพี่น้องเด้อ
ทางรีบมากินกันกัน
ฝนก็ตกลิ้นพี่น้องเอ้ยไปไสก็บ่ได้ ฝนตกลิ้นพี่น้อง อืม ฝนตกพี่น้องเอ้ยเอามื้อนี้บ่ไปเฮ็ดงานบ่มื้อนี้
อื่นครับ
มื้อนี้บ่ได้ไปเด้อพี่น้อง
เพราะพอมันกินเด้
วันศีล
เป็นว่าผักงานเป็นสูงเด้
อ๋อวันศีลพี่น้องเพิ่นเลยบ่ได้ให้ไปเนาะ
สองขั้นเด้สอง เป็นย่านตกอะไรเป็นว่า
มื้ออื่นพี่น้องเพิ่นว่ามื้ออื่นจั่งสิให้ไป
อื่น ทีนี้ทาลงพื้นทาทาน้ำยาก่อนเพิ่นว่า ทาน้ำยาแล้วเพิ่นจะให้ลงมือ
อืม
ทาน้ำยาแล้วทาลงพื้น
อ้ายเพิ่นได้แข่งพ้นเลยพี่น้อง
ว่าไปแล้วมือเพิ่นว่าให้ยึดก้อนเลย
อืม ไปก้านก็บ่ได้เนาะมื้อวันศีลนี่เด้นี่
เออพูดบ่ได้เป็นอะไรมัน
อ๋อ
เออได้เยอะมือ
อันนี้ก็เป็ดตายเด้อพี่น้องเนาะแล้วเขาเอาให้แล้วก็จะเอากินเด้อพี่น้องบ่แม่นว่าเอาฆ่าเด้อพี่น้องเนาะ
มันตายอะไรกันแบบ
มันตายมันบ่สบาย
มันกินข้าว
มันถูกฝนหลายบ่จ๊ะ
มันกลัว กู้มันให้
เออ
กู้
โอ้บ่
กู้หน้าดิ
เบิ่งในเรือนครัวดูพี่น้องมันเฮ็ดหยังแหน่ล่ะ เอ่อต้มน้ำเด้อพี่น้อง <laughs> ต้มน้ำให้เดือดก่อนเนาะ จั่งสิได้ใส่ต้มลงไป กินแบบง่ายๆเด้อพี่น้องบ่ได้เฮ็ดเมนูหยังหลาย <laughs> ต้มเลยเนาะมีแต่ต้มต้มอย่างเดียวเลยบ่ได้ปิ้งบ่ได้หยังอีก อ่าช่างเด่นฉันเปียกพี่น้องเอ้ย ได้ต้มแล้วบ่เห็นอะไรแน่แหละ
ต้มแล้ว
มื้อนี้ช่างเด่นสิมาเป็นพ่อครัวเด้อพี่น้อง <laughs> ใส่ยังฮะ
ตำกระเทียม ใส่กระเทียม
กระเทียมโอ้
เป็นไทยใช่ไหม
ใส่กระเทียมลงไปเด้อพี่น้อง
ดูหอมเลย
แล้วก็ผักหอมเนาะ
เกลือ
ผักหอมแล้วก็ ยังก็หัวซิงไข่เด้อพี่น้อง สูตรช่างเด่นพี่น้องมาเบิ่งนำกันเนาะโอ้ยากได้ที่จะได้เห็นช่างเด่นเห็ดกินเนาะพี่น้องเนาะ ถือว่ายากเลย
ขึ้นมา
อืม ใส่เกลือปะ ใส่เกลือลงไปแล้วบ่เป็นนัวเลยจ้ะ
เอาคนผ่าใส่อะไรเป็นไง
เป็นนัวใส่แล้ว
ใช่
โอ้พี่น้อง
ไม่ทัน
เนื้อเป็ดพี่น้องเอ้ย กับตัวใหญ่เติบได้บ่น้อยๆเนาะ
ได้เลย
ใหญ่เติบพี่น้องเอ้ย คุณอาตังลี่เพิ่นเอามากับอาวเพิ่นพี่น้อง เป็ดตายแล้วเป็ดของอาว
ใช่กัน
ฮะ
เวลามันชุกเขาซอยใส่
ต้นยาน่ะ
ต้นทางสาย
ตั้งท้าย อันนั้นกับผักหอม เจียแจ่วบ่
ต้นเออตัวเนี้ยเทียแก้วสองนี่แหละ
เอ
เอาซอยใส่นิดนึงใส่น้ำต้มมันหอม
อ อืม
ล่างนะครับเดี๋ยว
ล่างก่อน <laughs> โอ้ยากก็สิเด่นพอครัวช่างเด่นพี่น้อง พอครัวจำเป็นเอาอ้ายเพิ่นก็สิเริ่มใส่แล้วพี่น้องเพราะว่าน้ำเดือดเลยเนาะ อืม
หั่นข้าวต้องใส่เลย
เดือดแล้วพี่น้องเอ้ย
ต้มเลย
ตบเลยเนาะมันจะง่ายพี่น้องกินง่าย กินแบบง่ายๆพี่น้องเอ้ย
ซอยแจ่วเนาะ
ซอยแก้วน้ำด้วยพี่น้องเพราะว่าของไม่เหนียวต้องซอยแก้วเนาะ โอ้ใส่ผักบางสายด้วยพี่น้องสูตรอ้ายเพิ่น <laughs> ยากเด้อสิได้เห็นช่างเด่นเข้าครัวพี่น้องเอ้ย
ยังไม่กิน
เพิ่นว่าน้องชายมาพี่น้องก็เลยเข้าซะมื้อนี้เข้าครัวซะ อืม
หอมเนาะ
อ๋อพี่น้องอ้ายเฮาก็สิเฮ็ดแจ่วเนาะพี่น้องเนาะบัดนี้เนาะ เบิ่งนำกันเนาะพี่น้องฝีมือเพิ่น ใส่มักเผ็ดหลายเด้อเว้ยเจ็บท้องเด้อ
หลายแบบนะคนกินหลายคน
อืม
นี่บ่เผ็ดปานใดเผ็ดมันมันบ่อยากค่อยพริกกันเผ็ดปานใด
เอาอ้ายเพิ่นก็ใส่ผงชูรสลงไปเด้อพี่น้อง ใส่หยังแหน่เลยนี่
เป็นนัว
แป้งนัวผงชูรสกันยัง
พริก
น้ำพริกสองสองอย่าง
กระเทียม
กระเทียมยังไงบ้างนี่ น้ำปลาน้ำเกลือเพิ่นใส่
ยัง ยังพอนะอือ
อ๋อ อันนี้ก็เป็นน้ำต้มด้วยพี่น้อง น้ำต้มน้ำต้มเป็ด
เดี๋ยวจะเอาน้ำมาใส่ด้วยกันนะ
อืม เป็นอันสิ้นสุดเนาะพี่น้องไอ้เป็นว่า มีแต่มังนาวบีบใส่แล้วก็จบเนาะ อืม แซ่บแซ่บแซ่บพี่น้อง อ่าต้มไก่กับแมนต้มเป็ดเนาะ
อืม
ก็เดือดเลยเด้อพี่น้องเด้อที่สุกเลย อ่าพี่มืออ้ายเพิ่น ชักใส่ยังเนี่ยลงไปได้ลืมเลยพี่น้องมาเตย
ชูรส
ผงชูรส
อืมเกลือ
เกลือ
กระเทียม
กระเทียม
ตะไคร้ตะไคร้
ตะไคร้
อืม
ผักกันใส่น้ำบ่
ต้องใส่ก็ใส่ต้องใส่ อ่า
เออ ซีมเองพี่น้อง <laughs> มื้อนี้จุดประสงค์ว่าอยากพาอ้ายเพิ่นไปก้านแต่ฝนตกเลยก็
โอ้ นี่เลย
มันซินเนี่ยเนาะ ก็เลยบ่ได้ไปพี่น้องอ่ะซิมเลยซิมเลย
ไม่ได้จะไปลองไปใส่เด็ดมาเลย
ซิมมึงด้วยฮะ
ครับอร่อยเลยนะ
อร่อยแล้ว
อร่อย
สร้างเด่นว่าอร่อยกว่านี้เลยแม่นไปซื้อเอาเด้อพี่น้อง <laughs> พี่น้องแล้วเด้อพี่น้องเด้อต้มไก่ต้มเป็ดเนาะ
มาไหมเพน ไปนอนเซฟะ
นี่ไงพี่เดียว
จะส่งมาให้มันเลยบอกกันนะ
ถูกผู้ชายช่างลี่เพิ่นแหละพี่น้องเพิ่นมาเนาะมาพี่น้องอยากมืดๆหน่อยหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ
มาไหมเพน ไปนั่งซักมาแล้วไม่มองเลยแรงแล้ว
ช่างลี่เพิ่นก็มาพี่น้องเอ้ยมาก็บอกภาพเนาะ
สวัสดีเพื่อนพี่น้องสบายสุดคน
เป็นเอาผู้หนึ่งพี่น้องเอ้ย
มากับมาพี่น้องเลย
ตามพูดคุยกันเล็กหน่อยเนาะอาหารแรงเพิ่นเอามากับเอา
เอามันก็
เป็ดตายพี่น้องเอ้ย
เสียต้อยเพื่อนพี่น้อง ต้อยเป็นน้ำเป็ดมา
มาเด้อพี่น้องเด้อกินน้ำกันพี่น้อง
ได้พูดไปแน่ คือ เอาไม่ตายไหม
ลืมเนาะ โอ้ยมังนาวเลย
เห็นไหมไม่เพนแล้วไปนอนบ่
ใช่บ่ได้กิน โอ้ยมังนาวเลย
เอาเอามาใหม่
ไม่ลืม
งาม นี่มันต้นงามนี่ลำต้นเลยได้ผมเนี่ยผมเนี่ยผมเนี่ยน้ำปลา มันไม่ตักมา กินไม่ต่อย กินเลย อะไรตบจุด
เอาใบเลขไว้นี่ เลขไว้เนี่ย
ตักเอาเลือดไป
เรียกมาเรื่องคือคือ
นี่วะ
คือ
ช่างลี้พี่น้องเลย
ต้องอย่างนั้นพี่น้องเลย
เป็นวังวังรวยทางหลัดนี่แหละเนี่ย
งานเหรอ เสียงดวงเบิ่งเหรอ
คำเดียวใช่ป่ะคำเดียวแน่นอน
เสียงดวงเบิ่ง
ถึงดวงมึงเนาะ
เอามันออก
กระถึก ช่างลี้ครับอันนั้นช่างเด่นเนาะ ช่างเด่นเป็นพ่อครัวเองเลยเด้อพี่น้องเลย
ลาบ่ลาลาเนาะ
อืม กะบรรยากาศฝนกระตกพี่น้องมือนี่ป้าตุ
ต้องอากาศมันก็จะเย็นๆหน่อยนึง
กะนั่งเว้าเล่นกันหน่อยนึงพี่น้องเอ้ยตาม
กำลังกำลังทุ่มหนึ่งแล้ว
สั่งลีโดนๆเพิ่นมาพี่น้องเทื่อหนึ่งเนาะกะ ให้เพิ่นมาเทื่อหนึง พูดคุยกันเล็กหน่อย อ่าพี่น้องสำหรับคลิปนี้บ่าวโตดก็ขอจบขอลาไปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเอ้ยถ้าได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจช่องบ่าวโตดเซโน Channel เด้อพี่น้องเด้อพบกันคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะ
ฝากทางยูทูบเบอร์ติดตามช่องมาโต
อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปก่อนพี่น้องอ่ะ
แนว ช่องเพชรเพน
สบายดีพี่น้อง
ช่องมา